อยู่ห้องนู้น
ห้องไหนห้องเนี่ย
เนี่ย มาแล้วมาแล้ว เปิดประตู
เจ๊เป็นใครเจ๊เป็นใครเจ๊เป็นใคร
เป็นแม่ยายมันนี่แหละเอามา
อ๋อโอเค
ออกมาเลยนี่ตำรวจมาแล้ว
มาเลยครับมาเลยครับ อะไรครับป๋า
ยังไงกัน
เอาจุดตัวเจ้าไหมถ้าตัวเจ้าผมไม่มีผมฟ้องผมไม่ได้นะ
เอาไปขังเลยพี่
โอ้ย
เอาไปขังเลย
เอาไง ถ้าผมตัวเจ้าแล้วผมไม่มี
มันหยัง
เอาไปขังเลย
นั่งลง
มันนี่แหละแจ้งแม่ยายมันนี่แหละ
ฮะ
ก็มาเลยครับ
แจ้ง เชิญเลย
บ่แง่งบ่ได้ยิน
ก็มาเลย
คือยังไงทะเลาะกันเนี่ย
ผมเป็นคนมีมูลมีจริง
นี่หุบปากได้ไหม
พวกคุณเป็นใคร ผมเมาเจ๊ผมตัวเจ้าผมตัวดีผมไม่ว่า
อ่า
ไงคุยไม่ได้เลยไงเนี่ย
คุยได้ควบคุมได้แล้วแต่ว่าอันนั้นแม่ยายเขา
ได้หมดผมได้หมด
อ่า
อันนี้เมียเขาลูกสาว
อืม อืม
ห้องนั้นนะ
ผมมาตามที่แจ้งนะผมไม่ได้มาผมยังไม่พูดอะไรสักคำเลยนะเขามาเขาใส่ผมอย่างเดียวนะ
แต่ว่าเขาควบคุมได้ค่ะ
ป๋าผมขอโทษ
อืม
ครับ
เมาแต่ว่า
เป็นยังไงเมาแล้วก็พักผ่อนเรื่องเมาผมไม่ว่าเลยแต่ขอแค่เมาแล้วก็พักผ่อนไปแค่นั้น
ผมขอโทษกันนะ
ขอโทษก็ผมก็ให้อภัย
ขอโทษด้วยนะคะให้เสียเวลา
ไม่เกิดทะเลาะกัน แล้วมันดึกแล้วยามกลางคืนนะเนี่ยนะมัน
อืม
จะนอนจะพักผ่อนไหม
อ่า
โอเคโอเคครับขอโทษนะ
ถ้าเป็นอีกผมก็ต้องควบคุมตัวนะ
ควบคุมเอง
เดี๋ยวมาครับไปนู่นเลย
อืม
โอเคครับ
จะนอนไม่นอนเขาถาม
เลยครับ
พักผ่อนบาดเจ็บมือไม้เนี่ยยังเจ็บอยู่เลยเนี่ยนอนได้แล้ว
ครับผมเดี๋ยวมันนอนไหมผมนอนนะ
คือเป็นแม่เราใช่ไหมเราก็คุยกับแม่ดู
แล้วคุยยังไงเหรอ
คุยกับแม่ก่อน
ยังไง
แม่ไม่ยอมมันด่าแม่
อ่า
ถ้ามึงรักผัวมึงอะ
แม่ หนูไม่ได้ว่ารักหนูก็รักทั้งแม่และไทยนะ
ไม่
กระจกเรียกก็จะซ่อมให้นี่ไง
ซ่อมแล้วมันด่าแม่
ด่าอะไรแม่
ไม่มันด่าไม่ยอม
ก็คนเมาไม่ยอมเอาตำรวจไม่รถอะ
เมาก็กินขี้ได้ไหม ถามหน่อยอ้าวเดี๋ยว ถามหน่อยเมาแล้วกินขี้ได้ไหม
แล้วแม่อะไรแม่เมาไหมแม่คิดได้ไหม
กินขี้ได้ปะ นั่นฟังคุณตำรวจ
นั่นแหละพอแม่แจ้งกับผมแจ้งข้อหาอะไร
เมาอาละวาด
จะบ้าไปแม่
ทุบบ้าน
ทำร้ายทรัพย์สินทำร้ายทรัพย์สินทำร้ายทรัพย์สินไง
ทำร้ายทรัพย์สิ
เนี่ย
เสียหายตัวไหนบ้างครับเนี่ย
ใกล้กูดิใกล้กูเลยตำรวจ
ข้างใน ด้วย
ถ่ายรูปไว้ต้องประชาสัมพันธ์เลย
หม้อต้มหม้อข้าวพังหมดเลยข้างใน รุ่นก่อน
ครับครับโอเคโอเครู้เรื่องนะ
รุ่นก่อนมันก็ทุบไปรอบนึงแล้ว
เบาๆเบาๆดึกแล้วดึกแล้ว
เราก็อุตส่าห์ไม่เอา
ฟังนะผม
ในหน้าห้องเลย
เรื่องเอาราว
ครับก็ไม่ว่าไม่ว่ากันไม่ว่ากันไม่ให้พักผ่อนเมาครับ
บอกมันพักผ่อนคุณตำรวจ
ไม่ใช่เรื่องอย่างผมมองเอง
โอ้ยผมเจอมาเยอะหนักกว่าคุณกว่านี้จะมีอีกชี้หน้าท้าต่อยเยอะ
โอเคโอเคครับครับ โอเคนะโอเคนะป้าผมขอโทษนะ
แค่เมาแล้วถามว่ามาทำอะไรตรวจเยี่ยมไหมนี่มันธรรมดา
ขอโทษ
ไม่ได้ถือโทษหรอกเรื่องแค่นี้
นะ เออ
เราก็ไม่คุยกัน
ครับ
ตรวจเยี่ยวยังไง
คนเมาเขาไม่ค่อยพูดแต่เขาก็ปะทุกระทุกระทุ
ตีแขนผมขาเปล่าผมนะ พูดเรื่องจริงกับป๋านะ
คนเมามันก็เดือด
โยยุโยยุ
ตายไปแล้วป๋า
ใช่ยั่วยุ
พูดนะป๋าเอาผมนะ
พอแล้วพอแล้ว
ป๋า เดี๋ยวไม่ใช่ป๋า
ยาเมานี่แหละ
ขอโทษเพิ่นแล้วพอแล้ว
เพิ่นหูจักแล้ว
ป๋าฟังผมไหม
หูแล้วนะ ไปให้แล้ว
นั่น
มารอบนี้ก็
ไม่จะฆ่า
มาแล้วก็
ผัวกับเมียเพิ่นบ่
ผม
บอกให้
ยอมดอกเพราะว่า
นอนก็นอนได้
แล้วไม่ไปแจ้งความแม่
เว้าเล่า
พ่อตาม
ไม่ไม่ไปแจ้งความ
เดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปนู่นกับต้น
มีผมมีผม
พี่ก็ไปแจ้งความหรอก ไปแจ้งความ อันนี้เคยทะเลาะเคยทะเลาะไหม ตีอยู่นี่ผมเมื่อกี้ผมตีมันสวนกลับ มันสองหลายครั้งแล้ว แล้วเคยไปแจ้งความไหม ก็มาตำรวจก็มาอีกสองคนเหมือนกัน ไม่ได้แจ้งคดีอะไรแจ้งยังไม่ได้แจ้งครับ
ไปคุยแม่เรากัน ในกลุ่มนี้
ยังไงเรา
กลุ่ม
คุณตำรวจหนูกลัวอยู่
คุยกับแม่
ผมก็กลัว
บอก
อย่าให้บอก
แต่แม่ไม่ให้หนูสองคนอยู่ที่นี่หนู
ใส่แมสด้วยใส่แมส
เป็นลูกแม่นะ
หนูรู้ว่าหนูเป็นลูกแม่แม่ก็ต้องเข้าใจหนูด้วย
คราวนี้นะ สอบกระจก แล้วกูก็จะไม่ให้มึงอยู่ในห้องนี้
อย่างนอนตรงนี้ นอนได้แล้วนอนได้แล้ว
ใจกัน
ไม่ต้องไปแล้วโอ๊ยห้องนี้มีแต่สาวสวยเลย
เอา แล้วสวย
แต่คนสวยๆไปนั่งไปนั่ง
ไม่คนสวย
ไปนั่งพี่
นั่งนั่งนอนอยู่เฉย
นั่งนี่คือไม่บอกหัว
ยังไงแม่
เอาก็แม่จะให้ซ่อมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะมาซ่อมให้
เรื่องภายในครอบครัวไม่อยากให้มันเออเลยถึงสอนอหรอกให้คุยกันตกลงกันเอา
ครับผม
เราก็ ซอฟลงหน่อยนะ
ผมยอมว่าผมผิดอยู่
ถึงบอกว่าเราเป็นคนผิดเราต้องเสียงเบาเราอย่าเสียงดังเราผิดแล้วเราเสียงดังมันจะเลยเถิดได้เลย
ครับผม ครับผม ครับครับ
มันไม่เกี่ยวว่าไม่รักแม่หรือว่าบ้านรักแต่
ดูทั้งคืนเลยแม่
เออ
ผัวหรอกนะนะยุ้ยหรอกป้าหลอง แม่
ผมให้มาคุยมาไกล่เกลี่ยกันไม่ให้มาทะเลาะกัน
คุยกันให้เข้าใจนี่แหละ
เนี่ยหนูก็บอกแล้วไงก็เนี่ยทุกวันนี้เขาก็จะซ่อมให้อ่ะไม่ให้อยู่ก็
ผมไม่ให้มาทะเลาะกัน อย่ามา
แล้วถ้าตำรวจไปมันมาโวยวายอีกอ่ะ
มันไม่โวยวายหรอกตอนนี้มันเงียบแล้วเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขามา
ถ้าโวยวายเดี๋ยว มาเอาตัวเดี๋ยวเอารถยนต์มารับตัวเลยถ้าโวยวาย
เนี่ยแหละเดี๋ยวเขาก็มาเอาไปเนี่ยเขาก็ตกลงกันแล้วมันก็คุยกันแล้ว
แต่ตอนนี้ผมตกลงเขาแล้วเมื่อกี้แต่ตอนนี้เราเหมือนกันเราก็คุยกับแม่คุยกันดีๆ
มันมีแต่ แค่แม่นี่แหละ
คุยกันรู้เรื่องนี่แหละครอบครัวเดียวกันนะ
อย่าขึ้นเสียงกัน คุยกันดีๆไม่อยากให้มันเรื่องใหญ่โตอย่างนี้ ไม่สะดวกใจนะแล้วเราว่าไง
อันนั้นก็คุยกันตก
ก็ไม่เป็นไรไม่ให้อยู่ก็คือไม่อยู่เดี๋ยว
ไม่นะ
คือไม่สะดวกใจให้อยู่นี่แล้วก็เราก็เป็นหน้าที่เรานะกับแฟนเราที่ว่าจะทำไงต่อส่วนเรื่องลูกเรื่องหลานก็อันนั้นเราคุยกันอีกทีนึง
เยอะ
เขาผิดบ่แม่น
พี่อะพี่
เขาผิด กรุงเทพนะ
พี่นะ
พี่ก็อยู่นี่
เอ๊ะโอ้ย
ว่า
ไม่หยุดอ่ะ
แล้วไปดึงออกทำไมเขาทำให้แล้ว
โอ้ดึงออกทำไม
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่เป้
แล้วสูบไปไหนล่ะ
เอาแล้วยังไงแผลเผลอเป็นแรงน่ะ ต้องการมูลนิธิไหม
มันลึกไหมไอเอ
มันลึกไหมต้องปฐมพยาบาลไหม
เขาทำให้แล้วก็มันก็ดึงออกบุหรี่ยาเส้นน่ะดีที่สุดแล้วกับน้ำแข็ง
เออ
เนี่ยปลาไม่เลยนะครับเดี๋ยว
อ่ะ
เนี่ยครับ
แล้วมึงจะนอนไหมวันเนี้ย
ออกพุทธบ้าจะคนไม่คนดีเนาะ
อืม
เออเรานอนนี่ใช่ไหม
บ้า
อืม
เอาผมนั่งนี่
นอนนี่ตัวเขาไปเขาห้องเรา
ตอนนั้นเขาไม่สะดวกให้นอนแล้ว
อืม
ไม่โรงแรมไม่ได้
อืม
นอนโรงแรมหรือนอนข้างถนน
โรงแรมเด็ด
พูดให้ถูก
จริงๆเล่นนอนเรื่องแรกอยู่วะ
อืม
ไม่นอนเพราะว่าไม่ได้บ่อย
โรงแรมที่แบบว่ามีแบบโต๊ะ
แต่ค่ะ พูดเล่นใช่ไหมไม่เชื่อ
ผมไม่เสียใจหรอกผมไม่เสียใจ
ที่ผ่านมาผมขอโทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กรุงเทพมันเปิดทั้งคืนเหรอเปิด24
ปว
ชั่วโมงเหรอ
ด
อะไรอะไร
ร้านขายยา
ร้านขายยาเหรอ
ของกรุงเทพ
ใจเราเนาะ
โดยปกติเปิดทั้งคืนนะ
เกี่ยว
ร้านยาไม่เกี่ยวนะแต่ร้านยาไม่เกี่ยวมั้ง
แต่ไอ้ที่เขาจะปิดหรือปิดไม่ปิดไม่รู้เหมือนกันนะ
เออเนี่ยมันก็ปิดไม่ปิด
เจ๊เขาเปิดเดี๋ยวตำรวจมาไปซื้อไปลูก
ไปซื้อแต่ยังมาไปเนาะ
ผู้ใด
เขาขาย
โอ้เสีย
ผ้าพันแผลอะไร
บอกเขาว่าพันแผลสิ
อ๋อสถานพิเศษนะ
เสียบไหม
ดูนี่มันแค่สองรอบมาบ้านจะเจ็ดแปดที่แปดรอบ
ห้องนี้ห้องใครเจ๊ห้องใคร
ห้อง
รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
คุยกันเบาๆคุยกันเบาดึกแล้ว
เออ
นะผมกลับไปนี่คือทุกคนต้องเงียบนะต้องเบานะ นอนก็นอนพักผ่อนกันไป
ไม่กลัว ไม่
มันดึกแล้วมัน
มันดึกแล้วตรงไหน
เขาเป็นตำรวจเหมือนกันมั้ง
5 ทุ่มแล้วเนี่ย
ฮะ
หน่อยคือ
เนี่ยนะ
อืม
เทศกิจเหรอ
อืม
นั่นแหละก็อย่างว่าทะเลาะกันนะ
ไม่รู้เขาอยู่เขตไหน
ดึกแล้วคุยกันเบาๆเกรงใจห้องข้าง
อืม
เทศกิจเขาเป็นเทศกิจ
เนาะเดี๋ยวยังไงคุณพี่ เอาไงดี
แล้วบอกไม่ให้มันมาอยู่ในห้องนี้
เมื่อกี้ผมบอกแล้ว
ไม่บอกแล้ว
ไม่ให้อยู่แล้วนะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมบอกลูกสาว แล้วว่าเขาไม่อยู่
ไม่ต้องมายุ่งมาเกี่ยว
แล้วอันนี้ก็เมื่อกี้คุยเอานะส่วนลูกเรื่องหลานเรื่องอะไรก็เดี๋ยวค่อยคุยกัน แล้วส่วน
พอแล้วเวลา
อะไรเนี่ย เฮ้ยปิดประตูปิดอะไรได้จะทำอะไรกันนะทำไป ดึกแล้ว เฮ้ยเขาปวดนะ
เอา